เมื่อพูดถึงเดือนแห่งความรักก็ต้องพูดถึงวันวาเลนไทน์ใช่แล้วครับ Fate Grand Order ได้ปล่อยอีเวนต์เกาะกระแสวันวาเลนไทน์ออกมาให้เหล่าผู้เล่นทุกเซิร์ฟนั้นได้ฟาร์มหูตาแหกเพื่อให้เหล่าผู้เล่น Fate Grand Order ทุกคนนั้นมีความสุขที่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับ servant และก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นทั้งที่ในใจของพวกเขาก็รู้ว่าถ้าพวกเขาออกไปจากบ้านไปคุยกับเพื่อนไปหาแฟน มันน่าจะพัฒนาชีวิตของเขาให้ไปในทางที่ดีขึ้นมากกว่าซะอีก แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นของคลิปนี้ว่ะประเด็นมันอยู่ที่ว่าสาวน้อย Saber Face Class Berserker ที่มีนามว่า Mysterious Heroine X Alter ได้ปรากฏกายออกมาเป็น servant คนใหม่ประจำตู้วาเลนไทน์ครั้งนี้ โดยมีเป้าหมายเพื่อที่จะรวบรวม Infinity Chocolate ทั้ง ห้า เพื่อพลังอันไร้ขีดจำกัด คุณคุณไหมเนี่ย หลายคนต้องการเธอเพื่อความน่ารัก แต่วันนี้เราจะมาหักปากกาเซียน ขอเชิญทุกท่านพบกับเหล่าเหตุผลที่คุณไม่ควรกดกาชาหาเอ๊ะจัง เหตุผลข้อที่หนึ่งเอ๊ะจังกากนี่คือ tier list ของของที่ไหนวะชอบไหมแล้วกัน เก่งระดับ caster ไร้ลาตีมึงบ้าไปแล้ว ถึงแม้ปัจจุบันน้องเขาอาจจะไม่ได้กากแบบ tier นี้แล้ว แต่ต้องขอบอกเลยครับว่าเซิร์ฟลูกเมียน้อยอย่าง เอ็น เอ ไม่ควรกดตอนนี้เป็นอย่างแรง และข้อ สอง ครับ น้องเขาคือ Saber Face ใช่ครับ น้องเขาคือ Saber Face เป็นเบ้าหน้าของอัทเลียครับน่าเบื่อ นี่ก็น่าเบื่อนี่ก็น่าเบื่อฮะเอ๊ะจังต้นฉบับอัทเลียเวอร์ชันติงตองนะชัดนี่คุณดูต่างกันไหมเหมือนกันทุกอย่างอ่ะผมยอมรับก็ได้น้องเขาต่าง แต่น้องเขาต่างแค่นิดเดียวนะ น้องเขาต่างแค่ว่าน้องเขาเงียบ น้องเขาใส่แว่น น้องเขาน่ารัก น้องเขาอยู่ที่ชุดนักเรียน แล้วก็น่ารักกว่าใช่ แต่แต่ไม่ต่างกันเลย ไม่มีทางไม่ยอมเสียเพชรกับ servant แบบนี้หรอก ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้ กูไม่กดให้ตายไงก็ไม่กด ไม่กดอย่างแน่นอน
Two hours later.
<laughs>
ก็มีตัวของฉันให้เธอเข้าใจ เพียงคนคนหนึ่งที่มันต้องการจะมีความรัก ให้เธอมารัก โอเคก็รู้ว่ามันเหวียงเกินไปก็อย่ารำคาญก็รัก
ยังไงก็ขอกราบสวัสดีเหล่าผู้ชมทุกคนทุกท่านกันไว้เลยละกันนะครับแต่ที่นี้เลยนะ พบกับผมแม็กซ์คนเดิมนะครับ ตอนนี้เรากลับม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 าอีกแล้วนะครับ กับการกดกาชา Fate Grand Order อย่างที่เราทำกันนั่นเอง เย้ซึ่งแน่นอนครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนแห่งความรักเดือนกุมภาอีเวนต์วันวาเลนไทน์หรือการพูดถึงวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะ มันก็แพร่กระจายไปกว้างขวางทุกที่เลยนะอีเวนต์วาเลนไทน์ก็เข้ามาในเกม Fate Grand Order เนาะแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้และเป็นสิ่งที่ผมรอคอยมาสักพักใหญ่ๆเลย นั่นคือตู้กาชาของน้อง Mysterious Heroine X Alter นั่นเอง น้องเอ๊ะจังนั่นเองนะ คือมาดแบบเป็นสาวน้อยเข้าใจความหมายปะมาดสาวน้อยเงียบๆใส่แว่น โอ้โหแบบ มาดแบบ โอ้น่ารักอะอย่างที่เราพูดกันตอนต้นครับ น้องเขาน่ารักแต่ความเก่งไม่มีเลยหรือเปล่า ก็ไม่เชิงนะ ตัวน้องเขาเนี่ยเป็น Berserker สาย quick ที่ไม่ว่าจะเป็นการรับการโจมตี หรือจะเป็นการโจมตีเองเนี่ย น้องเขาจะ รี เอ็น พี ค่อนข้างจะเร็วนะเมื่อเทียบกับ Berserker ตัวอื่น ยังมี skill และมีโฮกุเนี่ยที่ตรง concept กับ Saber War หรือว่า Saber Slayer นะครับ น้องเขามี skill เอาตัวรอด มี skill เสกดาว แล้วก็มี skill ลดการดูดดาวเพิ่มพลังโจมตีปาร์ตี้ มันเป็นอะไรที่ไม่สุดสักทางหนึ่งทำให้เอ๊ะจังเนี่ยไม่เก่งเลยนะครับ แต่ว่า นั่นแหละครับทฤษฎี MaxMast ครับ แต่ว่าอย่าดูถูกนะเว้ย ในเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยเขามีสกาดี้มาใช่ไหม sup quick เนี่ย ถ้าไปถึงช่วงเวลาที่สกาดี้เข้าเซิร์ฟอิงเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเอ๊ะจังจะกลับมาพังงาดอย่างแน่นอนนะ จะเป็น berserker สาย quick ที่ค่อนข้างจะน่าจะได้หยิบใช้กันบ่อยๆนะครับในการต่อสู้กับคลาสทั่วไปหรือแม้กระทั่งเซเบอร์นะ <laughs> ก็สองปีข้างหน้านะถ้ากูรอไหวอยู่กูก็คงจะได้ใช้เอ๊ะจังจริงๆแหละได้มาก็คงจะไม่ได้ปั้นหรอกครับแต่ว่าจะเก็บเอาไว้น้อยไว้น่ารักแล้วก็ตามเอ่อช็อกโกแลตด้วยนะอยากจะดูเหตุการณ์น่ารักน่ารักสำคัญสำคัญของเอ๊ะจังเหมือนกันถึงแม้ว่าเราจะพูดว่ากดเอ๊ะจังแต่คุณเห็นทางซ้ายไหมครับอืมนั่นนั่นไอ้นักบุญร่านนะครับ <laughs> ก็เป็นจานดาร์กหรือว่าโจนออฟอาร์นะครับที่แถมมาในตู้นี้ด้วยอันที่จริงแล้วก่อนหน้านี้จะเป็นเอ๊ะจังคนเดียวในตู้นะแต่เผอิญว่าผมไม่ค่อยว่างเท่าไหร่แล้วก็ในอนาคตตอนที่เอ๊ะจังจะมาตู้เดียวอีกครั้งหนึ่งอ่ะผมก็ไม่ว่างจริงๆด้วยก็เป็นว่ากดตรงนี้ซะเลยดีกว่ากดกาชาไปเลยนะครับถึงแม้ว่าเอ๊ะจังจะน่ารักแล้วก็น่าสนใจกว่าโจรขาวก็จริงนะแต่ประโยชน์ใช้งานของโจรขาวก็โอเคแล้วก็โจรขาวก็สวยด้วยนะ <laughs> ก็แปลว่าได้ตัวไหนมาก็ไม่เสียหายนะแต่ว่าถ้าได้เอ๊ะจังมาจะดีกว่าเป็นจำนวนงบทั้งสิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบเพชรกฎของเรามีอยู่ว่าเราจะกดกาชาต่อไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้เอ๊ะจังครับถ้าได้เอ๊ะจังปั๊บไม่ว่าผมจะใช้แค่สามสิบเพชรหรือใช้แค่สามเพชรผมหยุดทันทีแต่ว่าถ้าได้โจรขาวมานี่คือไม่เกลือแล้วนะโอเคมาอาจจะออกโลเดียวก็ได้นะลองกดไปหน่อยแล้วกันนะก็ถือว่าได้เล่นครับสำคัญครับสามสิบเพชรนะ แต่ถ้าไม่ได้นี่คือไม่ขำนะครับ เป็นการ์ดใบแรกของวงฮะเปิดออกมาเป็นอะไรครับเปิดออกมาเป็น Servant ฮะน่าจะเป็นสามดาวหรือเปล่านะถ้าไม่มีฟิปปั๊บนะครับ เป็นไรเดอร์นะครับ และเป็นบอดี้ก้าฮะ เป็น Servant เช่นกันฮะ ถ้าปีไปปั๊บไหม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 เป็น assassin นะฮะ ฮัสซันร้อยหน้า เป็น Servant แล้วครับ Servant สามใบต่อกันฮะ และใบนี้เป็นไรเดอร์ฮะ <laughs> ซ้ำ ซ้ำ ต่อมาครับเป็น ซี อี ฮะ อ่าพระถังชายโง่ๆได้มาครึ่งนึงฮะ การ์ดใบนี้เป็นเป็นไรเดอร์ครับแล้วไม่มีบิ๊บปั๊บ โอ้ย อุชิวากะมารุ ขึ้นไปที่หัววางเป็น Servant นะฮะเป็น Servant อีกแล้วครับ และเป็นไรเดอร์บริก้าปะ โอ้ โอ้ <laughs> ทำไมวะ กูว่าพอกดกาชาหมดปั๊บนี่กูคงจะได้บริก้ามาเป็นสิบใบแน่เลยใจเย็นนะใจเย็น เพิ่งกดวงแรกครับอย่าเพิ่งใจร้อนนะเป็นเมดูซ่าไอเป็นมีเดียครับ และเป็นทางด้านของไรเดอร์เหมือนกัน <laughs> ใบที่สี่ บริก้าใบที่สี่ ใบสุดท้ายยังวะหรือว่า ยังมีอีกสองใบ เดี๋ยวนะ ใบที่เท่าไหร่ เป็นแลนเซอร์ฮะ เออเออ อย่างน้อยก็ได้จากัว กูยังเอาจากัว เอ็น พี ห้า ไม่ได้เลยเพื่อ เอ็น พี เดียวเองเนี่ย ฮะ ขำไม่เล่า บอดี้ก้าสี่ใบอะ ไม่ได้ใช้งานในสัตว์คนเรามันจะดวงดีแบบตลอดไปก็คงไม่ได้เนาะโลเดียวแล้วได้ตลอดไปคงไม่ได้ไม่รอช้าครับวงที่สองต่อเลยฮะ เริ่มใบที่หนึ่งของวงที่สองครับ และไปด้านของ Servant ครับสามดาว Berserker เปียเปียโอ้แม่งเอ้ยไม่เปียนะฮะ ขึ้น Servant นะฮะ และเป็นไรเดอร์ครับบอดี้ก้าไหม โอ้ เกือบได้บอดี้ก้า เอ็น พี ห้า แล้ว ยังดีที่เป็นเมดูซ่านะฮะ เป็นกันส์ของรินนะครับ และขึ้นมาใบที่สี่ครับ เป็น Servant เช่นกันฮะ เป็น assassin ครับ ฮัสซันร้อยหน้าฮะ เป็น Servant ครับ รู้สึกว่าช่วงนี้ได้ Servant ทีอยู่นะ แต่ถ้าได้ทองมาจะดีกว่าหรือเปล่า จิงเคอร์ เดี๋ยวไม่ได้ปั้นเลยเฮีย ขอการ์ดทองครับการ์ดทองเป๊ะหน่อย เป๊ะหน่อยเป๊ะหน่อยเป๊ะโอ้แม่งเอ้ย เป็น Servant อีกแล้วครับ ไม่มี ซี อี แล้วเป็น Servant ครับ เป็น caster ฮะ มีเดียครับ แล้วยังไงกันเนี่ยฮะ โอ้ ซี อี Event กูก็ไม่ได้เนี่ยยังไงกันเนี่ย โอ้ ซี อี ใหม่ด้วย ซี อี ใหม่ด้วย เป็น ซี อี โง่ๆอะ เออยังได้ ซี อี ระยาปลอบใจ โอเคโอเค ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเท่าไหร่ครับสำหรับการ์ด ซี อี อียาใบนี้แต่ว่า ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรนะกูอยากจะได้ ซี อี Event นะเข้าใจหมายป่ะเราหมดไปครึ่งนึงแล้วฮะ ซึ่งยังไม่ได้เคี้ยอะไรกลับมาเลยยังมีทั้งสองวงเออไปฮะ วงต่อมาฮะอย่าได้เกรงอย่าได้กลัวเรามีเหลือกี่เพชร เหลือตั้งเยอะ นะ เป็นเซเออ Servant ฮะ อาเชอร์ จูเดล สแวนครับ ใบที่สอง <laughs> แอสซิน อ้าว โอ้ ใบที่สาม เป็น ซี อี ฮะ กูได้ใช้ไหมเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ โอ้ยเหี้ยเป็นไรเดอร์อีกแล้วเป็นไรเดอร์อีกแล้ว อ่า โอ้ ยเฮีย ซี อี อะไรเนี่ย และเป็น ซี อี ห้าดาวสี่ดาวเหรอโอ้ คือผมมาให้ครบห้าใบเลยก็ได้นะมาแค่สองใบนี่มัน limit break ไม่ได้เอ้ยโหลดช้า เฮ้ยใช่ปะ ใช่ไหม เฮ้ยต้องใช่ดิ โหลดช้าเฮ้ย
サーバント、ルーラー、ジャンヌ・ダルク。お会いできて本当に良かった。
เกิดปัญหาที่โปรแกรมอัดนิดหน่อยนะครับทำให้คุณไม่ได้เห็นเหตุการณ์หลังจากที่ผมได้โจรขาวนะครับผมได้โจรขาวมานี่โคตรบันเทิงนะจะบอกให้นะก็ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะสำหรับวันนี้นะเป็นไงมึงเป็นไงพวกมึงกดไม่ได้ดิขออภัยจริงๆนะครับที่ไม่สามารถให้ดูตรงจุดนั้นได้เพราะเนื่องจากว่าโปรแกรมอัดมันเด้งไปก่อนแล้วไฟล์แม่งเสียเลยชิบหายสรุปง่ายๆครับวันนี้สิ่งที่เราได้กลับมามีแค่สองนะครับมีมีทั้งหมดสองนั่นก็คือกอกอนกับ ตัวของโจรขาวนั่นเองนะครับอ่ามันน่าเสียใจมากเลยนะที่ไม่ได้เอ๊ะจังเนี่ยเพราะเอ๊ะจังเขาน่ารักอ่ะน่ารักกว่าโจรขาวด้วยแต่ว่า แต่ว่านั่นแหละ เอ๊ะจังกากอ่ะตอนนี้ตอนนี้ยังกากอยู่ได้เมอร์ชีมกราแล้วกุมภาก็ยังได้โจรขาวโอ้โอ้ฟินฟินนะก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่มาติดตามมันถึงตัวนี้นะครับจนจบนะถ้าอยากมีคลิปแบบนี้อีกเนี่ยอย่าลืม donate ผ่านทาง True Wallet นะครับยิ่งมีงบเร็วมันก็ยิ่งมีคลิปกดกาชาเร็วนะครับชอบคลิปนี้กันหรือเปล่าครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Like และกดแชร์และหากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ได้จะเป็นการขอบคุณมากเลยนะครับไว้เจอกันโอกาสหน้า See ya บ๊ายบายจ้า เย้ ใครได้เอ๊ะจังยกมือขึ้น